สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงครูไหม
ได้ยินครับ
โอเคค่ะจะดูอันนี้นะคะ อันนี้ grammar one ก็คือเป็นเรื่องของ have got have got ก็คือบอกว่ามี แต่ว่าคำว่า have got มันมีสองคำ มีคำว่า have got กับ has got นี่เห็นไหม อันนี้คือแบบเต็ม แบบนี้แบบเต็ม ถ้าแบบแบบเต็มของ has got ก็จะเป็นแบบนี้ เธอได้ยินเสียงครูไหม
โอ้มีเสียง ได้ยินเสียงแทรกตลอดเลย
เพราะว่า เสียงแทรกแบบไหน
แทรกแบบ
แบบไหน
เนี่ยมันอีกแล้วแบบนี้แหละ
คือฝนตกมากเลย ตกหนักมากเลยค่ะที่นี่ ขนาดปิดปิดหน้าต่างแล้วแบบยังได้ยินเยอะอยู่
ผมไม่หยุดตกเมื่อกี้นี่
ที่นี่ตกหนักมากค่ะ ที่โรงเรียนตกหนักมาก อ่านี้ อันนี้เป็นแบบ have have got อันนี้เป็นแบบ has got อ่ะเราจะดูมันแตกต่างกันยังไง ถ้าอันนี้คือใช้กับอะไรก็ได้ที่มีมากกว่าหนึ่ง มากกว่าหนึ่ง ยกเว้น I แต่ว่า I ใช้ have got อันนี้อะไรก็ได้ที่มีแค่หนึ่ง หนึ่งเดียว ทีนี้ประโยค affirmative ครูเคยบอกแล้วว่าประโยค affirmative คือประโยคอะไรคะ ประโยคเป็นแบบไหน affirmative เชิงอะไร affirmative ประโยคเชิงอะไรคะเอาก้มหน่อย
เชิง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 
เชิงอะไร
บอกเล่า
เชิงเชิงบวกค่ะ หรือว่าบอกเล่านั่นเอง ต่อไป negative ก็คือประโยคเชิงลบหรือว่าปฏิเสธ อันนี้เห็นไหมใช้ I've got I you แบบนี้ใช้ I've got I've got green eyes I've got green eyes ก็ฉันมีตาสีเขียว อันนี้ he she it ก็คือหนึ่งหนึ่งเดียว คนเดียวหล่อน เขา มัน it's got long hair ก็คือมีมีผมยาว ถ้าสมมุติว่าบอกว่า he's got long hair เขามีผมยาว she's got long hair เขามีผมผมยาว ผู้หญิงคนนี้มีผมยาว ถ้าใช้คำว่า it got long hair จะจะแปลว่าอะไร มันมีผมยาวได้ไหม สมมุติเป็นสัตว์ มันก็ไม่น่าจะเป็นผมนะ มันน่าจะเป็นขนมากกว่า เออ มันมีขนยาว อ่ะทีนี้ตรงนี้เธอต้องจำนะว่า ถ้าเป็น have got อันนี้คือแบบเต็ม แบบ full form ถ้าเป็นแบบ short form แบบย่อ มันก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้ ถ้าเป็นแบบอันนี้ อันนี้คือแบบย่อของมัน ถ้าอันนี้เป็นแบบย่อของ has got ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ โอเค ประมาณนี้ อันนี้นึกออกนะ แบบนี้ อันนี้คือแบบเต็มหรือแบบย่อคะ have got แบบนี้ เต็มหรือย่อแบบนี้
เต็มค่ะ
แบบนี้ค่ะ
ย่อค่ะ
แบบย่อ อันนี้ has got แบบเต็มค่ะ อันนี้ใช้แค่อย่างเดียว got ก็คือแบบย่อของ has got แบบนี้
อ้าว
ฝั่งนี้ใช้อย่างเดียว ฝั่งนี้ใช้หลายอย่าง แต่ยกเว้น I กับ you จะใช้ฝั่งนี้ อันนี้ we เห็นไหม we you they มากกว่าหนึ่ง you ทำไมถึงเป็นคนเดียวก็ได้ หลายคนก็ได้ ก็บอกว่าเธอหรือพวกเธอก็ได้ อ่ะก็จะกลายเป็นแบบนี้ we've got เวลามันมี apostrophe แล้วก็ ve แบบนี้อ่านว่า we've got big ears ก็แบบว่าพวกเรานี่มีหูใหญ่นะ อะไรแบบนี้ อ่ะต่อมาค่ะ ถ้าเป็นประโยคแบบ negative แบบนี้ก็คือเป็นประโยคปฏิเสธ I กับ you ง่ายๆค่ะ เมื่อกี้มันใช้ have got มาใช่ไหม เธอก็ใส่ เธอจะใส่แบบนี้ก็ได้ เธอจะใส่เป็นแบบนี้ก็ได้ คืออันนี้มันเป็น haven't got มันเป็นแบบย่อมาแล้ว แบบเต็มของมันคือแบบนี้ have not got เธอแค่ใส่ not ลงไปตรงกลาง แต่ถ้าพอแบบเธอย่อก็จะเหลือ haven't got ตรงนี้ o ตรงนี้หายไปค่ะ n ตรงนี้ก็มาติดกัน แล้วก็มี apostrophe แล้วก็ t you haven't got a pet อ๋อ คุณไม่ได้มีแบบไม่ได้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะ ไม่ได้มีสัตว์เลี้ยง อันนี้อันเดียวเหมือนเดิมเมื่อกี้ คนเดียวอย่างเดียวสิ่งเดียวใช้ has got หรือ got แต่อันนี้เป็นแบบแบบย่อแล้วค่ะ hasn't got ซึ่งมาจากคำว่าคำว่าอะไร hasn't got มาจากคำว่าอะไรเธอว่า มาจากคำว่าอะไร อ่านักเรียนคะ has got
Has not got ค่ะ
has not got เก่งมากค่ะ has not got แบบนี้ has not got ก็กลายเป็น hasn't got พอไปย่อ แค่นี้เอง อันนี้เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหม ซึ่งทั้งหมดนี้แปลว่ามีนะ มีอะไร มีอะไรก็ว่ากันไป อ่ะทีนี้ต่อมาค่ะ อันนี้เธอมาดูตรงนี้ เขาบอกว่า complete the sentences with has got or have got what animal is it ก็เนี้ยมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์หมดเลย ทีนี้เขาให้เราใส่ has got กับ have got has got กี่อย่างแล้วนะเมื่อกี้ สำหรับกี่อย่างคะ has got
อย่างเดียวค่ะ
อย่างเดียวค่ะ very good. Have got กี่อย่างคะ
สองอย่างขึ้นไป
อ่าสองอย่างขึ้นไป แต่ยกเว้นตัวอะไร ตัว
ยู
you แล้วก็ตัว
ยูกับตัวไอ
ตัว I ค่ะสองตัวอ่ะทีนี้ครูขออนุญาตเดี๋ยวเวลาเขียนตรงนี้ครูขออนุญาตเขียนแบบย่อนะ
ไอ
I จุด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  a small cat, small ears and short hair ฉันเนี่ยคือตรงนี้เป็นสัตว์หมดเลยนะ ฉันเนี่ยจุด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 มีหัวเล็กนะอ่าเขาบอกว่าฉันนี่มีมีหูเล็กนะ แล้วก็มีอ่ะมีหัวมีหัว sorry มีหัวเล็กนะ แล้วก็มีหูเนี่ยเล็กด้วย แล้วก็ผมขนเนี่ยเป็นทำไม short hair ขนสั้น ตรงนี้ใช้คำว่าอะไรคะ ตรงนี้
Have got.
เดี๋ยวนะ ตรงนี้ใช้คำว่า I've got ครูเขียนย่อแล้วกัน เธอก็เขียนไปในของเธอเล็กๆ ต่อมาค่ะ My cousin is the dromedary. Dromedary ก็คือเหมือนกับสัตว์ที่แบบว่ามันมีแบบไอโหนกมันด้านบนน่ะ นึกออกไหมไอมีแบบนี้เออก็คือมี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 โหนกด้านบนตรงนี้ เขาบอกว่าเนี่ยญาติของฉันมันมีโหนกเหมือนกันนะ it ตรงนี้ใช้คำว่า เอาแบบย่อค่ะ ใช้คำว่า เอาแบบเต็มก่อนใช้คำว่าอะไร
Has got.
Has got ค่ะ ถ้าเป็นแบบย่อ เธอย่อเหมือนคำว่า is ได้เลย apostrophe แล้วแบบนี้แล้วก็ got it's got แบบนี้ It's got one hump. Hump ก็คือไอ้ตรงนี้แหละ ไอ้ตรงนี้
No.
เออโหนกมัน แล้วก็อันนี้ I จุดจุดจุด two humps คือเห็นไหมบางตัวมันก็มีอันเดียว บางตัวมันก็มีสองอัน ตรงนี้ใส่คำว่า
Have got.
Have got ต่อมาค่ะ My relatives are llamas and alpacas. They but they จุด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  long hair อ๋อ ญาติของฉันนะ ญาติของฉัน relatives ก็คือญาติ ญาติของฉันแหละ แบบคือมีลามะแล้วก็มีอัลปาก้าด้วย ลามะกับอัลปาก้า but they จุดจุดจุด long hair คือมันมีขนยาวด้วยแหละ ชื่อว่าอะไร เอ้ย ตรงนี้ใส่ว่าอะไร
Have got.
I've got โอเคค่ะ อ่ะ ต่อมา In our family ก็คือในครอบครัวของฉันเนี่ย we long necks and long legs ก็คือมีขายาว แล้วก็มีคอยาวด้วย ตรงนี้ใส่คำว่า
ผ่านมาหลายปี
I've got ค่ะ ก็คือประมาณนี้ อ่ะ ตรงนี้เคลียร์ไหม เคลียร์ไหมคะ โอเคไหมตรงนี้
เคลียร์ค่ะ
โอเคค่ะ เธอให้เสียงตอบรับครูด้วยนะ ครูไม่รู้ว่าเธอเคหรือไม่เค อ่ะ ทีนี้เธอเปิดใน workbook ของเธอ เธอได้หนังสือกลับแล้วใช่ไหมคะ
ได้ครับ
โอเคค่ะ เธอเปิดไปในหน้าที่สิบห้าค่ะของเธอ
ทำแล้วครับ
ก็เนี่ยทำไปพร้อมกันไง เดี๋ยวผิดอีก อ่ะ อันนี้คำว่าอะไร
แฮน
Hand.
Hand ก็คือมือ อันนี้ค่ะ
Leg.
Leg อันนี้
Thumb.
Thumb อันนี้
Ear.
Ear อันนี้
เอ่อ
Toe.
Toe อันนี้ค่ะ
Teeth.
อ่าเธอจะเอา teeth ก็ได้หรือ tooth ก็ได้นะครูให้หมดเลย อันนี้
Face.
อันนี้
Hair.
Hair อันนี้ค่ะ
แฮ
Eye.
ไอ
Eye อันนี้
Nose.
โน้ต
Nose ค่ะ อันนี้อันที่หกพิเศษหน่อยนะ คือจริงๆ ถ้าในหนังสือที่เราเรียนเราเรียนแค่ฟันซี่เดียวใช่ไหมคือ tooth แต่ว่าถ้าบางคนเขียน teeth มาครูก็ให้นะ ต่อมาค่ะ ตรงนี้ในข้อสองเขาชี้มาตรงนี้กำกำปั้นแบบนี้ตรงนี้เรียกว่าอะไรคะ
เอ่อ
มือมืออะไรคะ
แฮน
Hand ครูต้องเขียนไหมหรือว่าไม่ต้อง
ไม่ต้องก็ได้
ไม่ต้องก็ได้
ไม่ต้องก็ได้ครับ
อันนี้ค่ะสองค่ะ B B B ตรงนี้ ชี้ไปที่นิ้วตรงนี้นี่โหย
ทำทำทำ
ตั้ม C ค่ะ ชี้ไปที่นิ้วมือหลาย ๆ นิ้ว
Fingers.
Finger
Finger.
แล้วก็ตัว D ชี้ไปที่ขาตรงนี้ค่ะ
Leg.
Leg แล้วก็ตัวอะไรต่อ ตัว E อยู่ตรงนี้ ชี้ไปที่นิ้วเท้าค่ะ
Toe.
Toe E อันนี้ F ชี้ไปที่ผมตรงนี้ค่ะ
Hair.
Hair หู
Ear.
Ear eye
Teeth.
Teeth หรือ tooth ก็แล้วแต่ อันนี้
Nose.
Nose อันนี้
Eye.
Eye แค่นั้นค่ะ แล้วก็อันนี้ให้เราเติมเขาบอกว่า read the puzzles and write the words อ่านตรงนี้ค่ะ แล้วก็เอาไปตอบว่ามันคือคำว่าอะไร I'm on a hand คือฉันนี่อยู่บนมือนะ I'm not a thumb ฉันไม่ได้เป็นนิ้วโป้งค่ะ What am เอ้ย What am I ฉันคือใครอะตรงนี้
Finger.
Finger เธอก็เขียนไปเลยค่ะ อันนี้ I'm short or long คือฉันอาจจะแบบสั้นก็ได้หรือว่ายาวก็ได้ I'm on an animal ฉันอยู่ตรงไหน
อยู่บนสัตว์
เออ ฉันอยู่ที่ตัวสัตว์นี่แหละ I'm not a human คือฉันไม่ใช่เป็นมนุษย์นะ ฉันคืออะไร What am I?
Tail.
อะไร
Tail ก็คือหางนั่นเองเราไม่มีต่อไป
อุ้ย
I'm one of ten. I'm on a foot. อันนี้ I'm sorry, I'm on a foot. What am I? คือฉันเป็นหนึ่งในสิบนั่นแหละ
โอ
คือคำว่า
Toe.
toe สี่ค่ะ I'm one of two ฉันเป็นหนึ่งในสอง I'm on a face อยู่บนหน้านี่แหละ You see with me คือคุณเห็นด้วยแบบคือคุณเห็นกับฉันนี่แหละ คือฉันทำให้คุณเห็นเอง What am I?
Eye.
I อันนี้ค่ะ um, I'm one of thirty-two in an adult. I'm white. I'm in your mouth. What am I?
ที
Two. Eh.
คำนี้คำว่าคำว่า tooth หรือ teeth
To eat.
อ่ะเธอดูตรงนี้ค่ะ เขาบอกว่า I'm one ฉันเป็นหนึ่งในสามสิบสองแสดงว่าฉันต้องเป็นอะไร
Food.
tooth ค่ะ ตรงนี้ที่จริงเธอต้องเขียน tooth นั่นแหละ เพราะเราเรียนคำว่า tooth มา แต่ว่าครูอนุญาตครูอนุโลมให้เธอจะเขียน teeth ก็ได้ได้หมด แต่ว่าตรงนี้เขาบังคับมาว่า one of thirty-two หนึ่งในสามสิบสองเธอก็ต้องเขียน tooth ก็คือมีอันเดียว อันนี้ I'm one of two on a human มีหนึ่งในสองอยู่บนมนุษย์นี่แหละ A foot is and is at the end of each one. What am I? อันนี้อะไร คือฉันเป็น
เลข
เออ leg ก็คือขานั่นเอง ต่อมาค่ะด้านล่าง อีกหน้าหนึ่ง หน้าที่ สิบหก ค่ะ Grammar one เกี่ยวกับ have got ให้เราแต่งประโยคใหม่โดยการเอามาเรียงให้ถูกต้อง อันนี้เขาบอกว่า alter the words to make sentences ก็คือเอามาเรียงใหม่ให้ถูกต้อง อย่างเช่นตัวอย่างมีคำว่า long got you legs up ก็แต่งใหม่ว่า you've got long legs จบ อันนี้ I a got tail haven't แต่งใหม่ได้ว่าอะไร
I haven't got a tail.
แค่นั้นค่ะ I haven't got a tail จบประโยคอย่าลืม full stop ค่ะ สำคัญเลยอันนี้ อันนี้ big have feet my brothers got แต่งใหม่ได้ว่า
My brother have got a my brother have got big feet.
My brother have got เธอจะใช้แบบย่อก็ได้นะ หรือแบบเต็มก็ได้ my brother my brother sorry มีหลายคน my brother have got กูมองไม่เห็นนะ ต้องใช้หนังสือแล้วกัน My brothers have got big feet.
ประมาณนี้ค่ะ โอเค ที่เหลือทำเป็นได้ใช่ไหม ได้ไหมคะ
ครับ
เป็นค่ะ
ครับผม
อันนี้การบ้านเหรอ
ก็ก็ทำไปด้วยไง
การบ้านเหรอ
ใช่ค่ะ
การบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ อ่ะ ต่อมาค่ะ ตรงนี้ถือว่าทำเป็นแล้วใช่ไหม หรือว่าต้องทำทุกข้อ ตรงนี้ ได้ไหมทำเองได้ไหม หรือว่าต้องแบบทำพร้อมกันทุกข้อ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ อ่ะ ต่อมาข้อสองค่ะ ตรงนี้ rewrite the sentences using the information in brackets ก็ให้ใช้คำที่อยู่ในวงเล็บนี้มาแต่งประโยคใหม่ให้ถูกต้อง เช่น เขาบอกว่า an orangutan has got short arms ก็ตัวอุรังอุตังนี่ไม่ได้มีแบบแขนสั้นใช่ไหม แต่มันมีแขนที่ยาวมาก เธอก็แต่งใหม่เป็นว่า an orangutan hasn't got เห็นไหมตรงนี้ hasn't got short arms คือไม่ได้มีแขนที่แบบว่ายาวนะ เอ้ยไม่ได้มีแขนที่แบบว่าสั้นนะ It's got a very long arms คือมันมีแขนที่ยาวมาก อันนี้ก็เหมือนกัน um, Jane and Pete have got two pets คือเจนกับเพอ่ากับพีทเนี่ยไม่ได้คือจะบอกว่าไม่ได้มีสัตว์เลี้ยงแค่สองตัว มีทั้งหมดนั้นคือสี่ตัว เธอจะแต่งใหม่ได้ว่าอะไรเอาลองแต่งดูก่อนประโยคนี้ เอาเจนกับพีทมาก่อน เจน and Pete แล้วก็
Haven't got two pets.
Haven't got two pets.
They have got four pets.
อ่า เก่งมากค่ะ จบประโยคนี้ใส่จุดก่อนนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้เธอดูด้วย pronoun ของ Jane และ Pete เขามีกี่คน เขามีสองคน เขาไม่ได้รวมเราไป ถ้าเขารวมเราไปด้วย หรือว่ามีคำว่า I อะไรอย่างนี้ เธอก็ต้องใช้แบบ we อะไรอย่างนี้ แต่ว่าอันนี้เขาบอกว่า Jane กับ Pete คือใครไม่รู้ที่แบบว่าเขาพูดถึงแบบพวกเขา เธอก็ต้องใช้คำว่า they มีมากกว่าหนึ่งคน they ใช้ย่อก็ได้นะ เต็มก็ได้ เอาครูใช้ย่อแล้วกัน They've got four pets แบบนี้ มันอาจจะลอยๆหน่อยนะ ประมาณนี้ ตรงนี้เข้าใจไหมคะ หรือว่าอีกสักข้อ อีกสักข้อละกัน ข้อนี้ข้อสอง I've got short hair คือฉันเนี่ย คือจะบอกว่าฉันนี่ไม่ได้มีผมสั้นนะ แต่ฉันมีผมยาวไง ก็แต่งเป็น I อะไรคะ
Haven't got short hair.
เก่งมากค่ะ very good. I haven't got short hair. I haven't got short hair. แล้วก็แต่งใหม่ว่า I I've got Long hair เก็บประโยคใส่ full stop แค่นั้นค่ะ ประมาณนี้ Understand? มันจะมีสี่ข้อห้าข้อทำเองได้นะห้าข้อ
ครับผม
อันนี้สองข้อโอเคค่ะ เฉลยแล้ว เสร็จปุ๊บ ต่อมาค่ะ อันนี้ห้าข้อมาอยู่ตรงนี้ My cat got small ears ดูแต่นี้มันไม่ได้มีแบบหูเล็กอยู่แล้วมันหูยาวหูใหญ่มาก อันนี้ค่ะต่อมา Complete the sentences with the affirmative or negative form of have got ก็ให้เราใช้คำว่า have got หรือ um, haven't got อะไรแบบนี้ก็มาใส่ ตรงนี้เขาให้เป็นประโยคบอกเล่ามา ขีดถูก ติ๊กถูก you ก็ต้องใช้ I've got แบบย่อนะแบบย่อ I've got a pet mouse ก็คือต่อมาอันนี้ติ๊กถูก ก็เป็นประโยคแบบเชิงบวก บอกเล่า ติ๊กผิดเป็นประโยค negative เชิงลบ อันนี้ติ๊กถูก ติ๊กถูก ติ๊กผิด ติ๊กผิด อันนี้ติ๊กถูก My sister คนเดียว ใช้อะไรจ๊ะ
Has got.
Has got ถ้าแบบย่อเราเขียนยังไง
Apostrophe S ค่ะ
Apostrophe s ค่ะเก่งมาก แล้วก็ got เวลาเราอ่านเราก็อ่านว่า my sister's got ใส่ s เข้าไปเหมือนเวลาเราพูดแบบว่า sisters แบบพี่สาวหลายคนอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเราจะมารู้ตรงที่คำว่า got my sister's got small hands อะไรประมาณนั้น อันนี้ใส่คำว่าอะไรจ๊ะ humans
Haven't.
Haven't got แบบนี้ค่ะ ก็ humans haven't got tails ก็คือมนุษย์เนี่ยไม่มีหาง เธอก็เขียนไป I ตรงนี้ใช้คำว่าอะไรคะ I
Have got.
I've got ตรงนี้ค่ะ they
Have got.
I've got ตรงนี้ค่ะ กากบาทตรงนี้ she
Hasn't got.
Hasn't got long fingers อันนี้ค่ะ we
Haven't got.
Haven't got a pet จบค่ะ ง่ายๆ เคลียร์เคลียร์โอเคค่ะ ต่อมาข้อ สี่ Complete the text with the affirmative or negative form of have got เธอก็เลือกมาใส่ให้ถูกต้องในนี้ อ่าลองดูสักข้อหนึ่งเขาบอกว่า I จุดจุดจุด a favorite animal it's an interpreter อันนี้แปลว่าอะไร interpreter แปลว่าอะไรคะครูต้องการคำนี้ ใครหาได้ครูให้สามคะแนน เปิดเทอมเธอมาเอาเลย มี Google ใช่ไหมคะ search ให้เรียบร้อยค่ะ
ตัวกินมด
เออ ตัวกินมด มันเป็นแบบไหน ใครรู้จักมั้งตัวกินมด เธออธิบายเพื่อนฟังดิ คือครูอาจจะขึ้นรูปตอนนี้ไม่ได้ เพราะว่า อ่า พอเราเปลี่ยนจากหน้านี้ไปเดี๋ยวมันก็จะแบบหายไปเลย ตัวกินมดเป็นแบบไหน ใครรู้จักอธิบายเพื่อนฟังหน่อย
ก็ข้างหน้ามันจะยาว
เออ มันจะยาวๆแบบว่า
จมูกมันไหมจมูกมันยาวๆ
ใช่อ่ะคือแบบเหมือนไว้หาหามดไงอันเล็กๆก็เสาะแสวงหาไป
ปากมันหรือเปล่า
ตัวกินมด ในสารคดี ถ้าเราเคยดูก็ดู มันจะเป็นแบบเหมือนตัวยาวๆอ่ะเหมือนมันเหมือนมันมีงวงอ่ะ แต่มันไม่ใช่งวงอ่ะนะ ก็หาหาคุยๆมา
ๆมันมีมันมีรูปอยู่นี่ตรงเนี้ย
ใช่ไหมมีรูปไหมเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่แปลกๆนะเธอว่านะ กินกี่ตัวนี้ถึงจะอิ่ม อ่ะ ทีนี้ตรงนี้เธอจะตอบว่าอะไร ตอบว่าอะไร
ฮากัด
ให้ใช้พวก have got นะ ก็คือมันจะมี have got has got แล้วก็ haven't got กับ hasn't got มีสี่ตัว เธอก็เลือกเอามาเติม คือเขาจะบอกว่าคือฉันเนี่ยไม่ใช่แบบว่าสัตว์แบบสัตว์เลี้ยงสัตว์อะไรที่แบบโปรดปรานนะ แต่ว่าฉันนี่คือตัวกินมด ตรงนี้แสดงว่าไม่ใช่แบบคำว่า favorite animal ก็คือหมายถึงว่าสัตว์ที่เขานิยมนำไปเลี้ยงที่แบบโปรดปรานอะไรอย่างนี้ประมาณนั้น ตรงนี้ต้องตอบว่าอะไร
Haven't got
I ค่ะ I ครูได้ยินว่า hasn't เมื่อกี้ต้องเปลี่ยนเป็นอะไร
แอปเปิลก็
Haven't.
เออ haven't got I haven't อ่ะ sorry พิมพ์ไม่ติด haven't got โอเคค่ะ อันนี้ I haven't got a favorite animal คือไม่ได้แบบเป็นสัตว์ที่แบบเขาชอบกันนะ It's an anteater ก็คือฉันเนี่ยเป็นแบบตัวกินมดนะ I จุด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 อะไรก็ว่าไป เธอก็อ่านมาแล้วก็เสร็จ เธอก็ตอบส่งแล้วก็ถ่ายรูปลงในอันนู้นอะไรนะ School Bright เหมือนเดิมอ่ะทีนี้ต่อมาค่ะด้านล่าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด้านล่างนะด้านล่าง ตรงนี้เขาบอกว่า describe your favorite animal write full sentences ก็อันนี้ให้เธอเขียนอธิบายมาสมมติว่าเธอชอบแมวใช่ไหมชอบหมา เธอก็บอกว่า อ๋อเนี่ยมันมีแบบหูใหญ่ มันมีตาโต มันมีขนสีน้ำตาล โดยการใช้ I've got หรือถ้าถ้าสมมติว่าถ้ามีหลายตัวเธอก็ใช้ I've got หรือ hasn't got อ่ะหรือ haven't got แต่ถ้าสมมติว่ามันมีตัวเดียวเธอก็ใช้ has got หรือ hasn't got แล้วแต่เธอจะใช้มีหรือไม่มีก็ได้ บางทีเธอบอกว่า อ๋อ เธอมีสัตว์ ไอ้นี้อยู่กี่ตัวเธอก็เขียนไปเช่นสมมติบอกว่าบ้านครูมีหมาสามตัวใช่ไหมครูจะบอกว่า I've got three dogs โอเคได้หนึ่งประโยคเสร็จปุ๊บเธอก็บอกอีกว่าเออมันเป็นสีดำสองตัวสีขาวหนึ่งตัวอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นเธอก็เล่ารายละเอียดของสัตว์เลี้ยงเธอมา มีใครบ้างที่ไม่มีสัตว์เลี้ยงมีไหม มีไหมคะ ใครเลี้ยงแมวเธอก็พูดไปใครเลี้ยงนกก็ได้
ไม่มีค่ะ
โอเคครูคิดว่าน่าจะมีทุกคนสมมติว่าถ้าใคร
ผมไม่มี
อ๋อไม่มีเหรอลูกน้องก็จินตนาการสมมติว่าน้องอยากเลี้ยงตัวอะไรน้องก็อธิบายมาแต่ว่าน้องจะบอกว่าเรียนอ่าเลี้ยงไดโนเสาร์ก็ไม่ได้นะมันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะ นึกนึกนิดนึงสมมติว่าเธออาจจะบอกว่าเธอเลี้ยงนกแก้วอะไรแบบนี้บางคนก็เลี้ยงนะนกแก้ว เอ่อสัตว์เลี้ยง อะไรก็ได้แต่ว่าคือเป็นสัตว์ที่ยังมีอยู่จริงอะนะไม่ใช่ว่าแบบว่าเธอยกตัวอย่างแบบว่า อ่า ทีเร็กซ์อะไรแบบนี้คือมันไม่มีอยู่จริงแล้วตอนนี้คือเธอก็อาจจะแบบว่าเธออาจจะแบบบางคนบางคนอาจจะเลี้ยงงูบางคนอาจจะเลี้ยงจระเข้ได้หมดค่ะอะไรก็ได้สัตว์ที่แบบว่าเธอชอบเธอก็เขียนมา หรือไอ้ไหมเขาบอกว่า favorite animal คือสัตว์เลี้ยงก็ได้สัตว์ที่เธอชอบก็ได้ได้หมดค่ะ แล้วแต่ อันไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นสัตว์เลี้ยงเป็นสัตว์ที่เราชอบก็ได้ อธิบายมาเลยหรือว่าเธออาจจะพูดถึงสัตว์เลี้ยงของเธอได้หมดค่ะ โอเค อ่ะทีนี้ที่จริงครูว่าครูจะขึ้นตรงนี้แต่ว่าครูกลัวว่ามันเยอะเกินไปไหมสำหรับเธอ มันเยอะไปไหม เยอะไปไหม ถ้าเยอะไปก็คือพอ
เยอะไปครับ
พอก่อนครูกลัวว่าเธอจำไม่ได้ไง ถ้างั้นเอา
สองหน้าพอ
โอเคสองหน้าพอก็คือสองหน้านี้นะหน้าที่สิบห้ากับหน้าที่สิบหกโอเคไหมคะสิบห้าก็คือหน้านี้แล้วก็สิบหกก็คือ
เปิดให้ส่งเลย
อะไรนะ
กูเปิดเลยให้ส่งอะ
อ๋อทำเสร็จแล้วเหรอ
ครับผม
ได้ค่ะเดี๋ยวครูไปเปิดให้ส่งเลยถ้างั้น อ่าวันนี้มีอะไรถามอีกไหมจ๊ะ
ไม่มีครับ สวัสดีครับ
โอเคค่ะงั้น bye for now ค่ะ thank you so much see you again next time
สวัสดี ครับ
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ